นี่ผมรู้สึกว่าโลกเรามันใกล้เข้าสงครามโลกครั้งที่3แบบ จะเต็มตัวแล้วนะ วันนี้คุณจะเห็นได้ว่าอเมริกาไปยึดเรือน้ำมันของรัสเซีย ซึ่งเรือนั้นเป็นเรือบรรทุกน้ำมันเงาของรัสเซีย ซึ่งมันก็ ส่งน้ำมันให้จีน วันนี้การที่อเมริกาไปยึดน้ำมันจีน แล้วก็เอาไปถ่าย ขายที่อเมริกาวันนี้มันเหมือนจะเปิดศึกสงครามนะ เพราะตอนนี้รัสเซียก็ไม่ยอม ตอนนี้รัสเซียก็บอกว่า พร้อมที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ คือตอนนี้โลกมันระอุไปหมดเลย อเมริกาแม่งก็ขู่จะไปยึดกรีนแลนด์อะ ทางนาโต้ตอนนี้ก็เสียงแตกกันก็ระส่ำระสายไปหมด ซึ่งในหลายที่ตอนนี้สงครามในอาเซอร์ไบจันกับบอสเนียหรืออะไรวะ อาเซอร์ไบจันกับ บอสเนียก็สงครามในยุโรปแม่งก็เกิด คือสงครามแม่งเกิดทุกที่เลยตอนเนี้ย อิหร่านก็อยู่ดีๆก็เจอ คนประท้วงแต่สุดท้ายสรุปรายงานมาเรียบร้อยแล้วว่า อิหร่านเจอกลุ่มอเมริกาเนี่ยจ้างหัวหน้าม็อบเนี่ยพาคนไปประท้วง ตอนนี้อิหร่านก็จัดการหัวหน้าม็อบเนี่ยไป1,000 กว่าคน ซึ่งมี CIA หนุนหลังในการให้เงินในการก่อวประท้วงเพื่อหวังว่าจะทำร้าย ระบบการปกครองของอิหร่าน ซึ่งผมบอกเลยทำไม่ได้หรอกอิหร่านน่ะ ประเทศเขาเป็นประเทศปิด การที่คุณจะไปโค่นล้มเขาอะไรผมบอกเลยยาก วันนี้อิหร่านก็เตรียมความพร้อมแบบเต็มขั้นคือ ถ้าใครยังมาทำร้ายอิหร่านอีกอิหร่านจะตอบโต้ออกนอกประเทศปกติอิหร่านเนี่ย โดยอายาตอลเลาะห์ คอมมานีอีมั่งท่านบอกว่าไม่ให้อิหร่านออกไปรบนอกประเทศ แค่ว่ารอให้คนมันเข้ามาในประเทศ เพราะว่าอิหร่านเนี่ยชัยภูมิเนี่ย ประเทศเขามันจะต้องผ่านเขาเพื่อจะเข้าไปตีในเตหะราน แต่ถ้าอิหร่านออกจากนอกเตหะรานเนี่ย พื้นที่จะเป็นภูมิภาคมันจะโล่งมันจะเลทรายเนี่ยอิหร่านจะเสียเปรียบในกองกำลังส่งบำรุง ส่งอาวุธและเวชภัณฑ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นอิหร่านเขาไม่อยากจะบุกออกนอกประเทศ แต่อิหร่านเขาก็เล่นเกมด้วยการ ส่ง นายทหารต่างๆ สนับสนุนผู้รักชาติ ผมเรียกผู้รักชาติกันฮิซบอลเลาะห์ อะไรต่างๆเนี่ยให้ ทำการสู้กับอิสราเอลหรืออเมริกา หรือใครก็ตามที่มาวุ่นวายในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ย วันเนี้ยคุณดูดีๆนะโลกมันร้อนระอุมากเลย วันนี้จีนก็ขู่อเมริกาเหมือนกันในเมื่อมึงยึดเรือน้ำมันกูได้ กูก็จะยึดเรือขนอาวุธของมึงให้หมด ไม่ว่าเรือของมึงจะอยู่ในภูมิภาคอ่าวตังเกีย หรือทะเลดำไอ้เหี้ยอะไรกันกูเจอตรงไหนก็จะยึดให้หมดอ่ะ วันนี้มันไม่ใช่กฎ โลกเรามันไม่อยู่ด้วยว่า เจรจาแล้วใช้ทูตในการเจรจาแล้ว มันอยู่โหมดที่ว่าใครมีกำลังมากกว่าเลยเขาเรียกกฎ survivor มันเรียกกฎ เขาเรียก jungle law jungle อ่ะหมายถึงกฎแห่งป่ากฎแห่งป่าเนี่ย หมายถึงว่าไง หมายถึงว่าคุณมีกำลังเยอะ มีกำลังเหนือกว่า คุณสามารถทำอะไรก็ได้เขาเรียก jungle law jungle law กฎแห่งป่าตอนเนี้ยแทนที่โลกเราแม่งเจริญ เจริญและพัฒนาไปไกล เราแทนที่จะสามารถคุยกันได้ ใช้ UN เวที UN ใช้นานาชาติในการเจรจากัน เพื่อหาทางออกกันแต่วันนี้เราเนี่ยกลับไม่ใช้ คนที่ทำอย่างเงี้ยคนแรกคืออเมริกา คือใช้กำลังมากไปยึดประเทศนู้นจะไปยึดประเทศนี้ ผมบอกเลยตอนนี้เวลาเนี้ยคนไทยเนี่ยจะต้องเตรียมเสบียง ข้าวสารอาหารแห้งเครื่องกรองน้ำแบบฉุกเฉินนะแบบว่าเครื่องกรองน้ำแบบว่าสามารถ ใช้มือปั๊มและกรองน้ำได้เลย อะไรหลายๆอย่างวันนี้ ผมว่าคนไทยต้องเตรียมตัวนะสงครามมันมาเนี่ยมันไม่ได้บอกใครหรอกครับ เพราะตอนนี้ผมมองว่ามันหนักยิ่งกว่าสงครามเย็นอีก ผมว่ามันหนักยิ่งกว่าสงครามเย็นแบบนี้ก็เตรียมเงิน เตรียมข้าวสารอาหารแห้ง มาม่าปลากระป๋องอะไรต่างแล้วก็น้ำดิบ แล้วก็เครื่องสำรองไฟสำหรับ ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรสำหรับฟังข่าวสารบ้านเมือง ในการที่จะหลบภัยลี้ภัยอะไรต่างๆมันเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมบอกเลย มันจะเริ่มเร็วเพราะว่าทรัมป์เนี่ยคุณอย่ามองว่าทรัมป์มันบ้านะ แต่เพียงว่าทรัมป์เป็นคนหนึ่งที่มันรักประเทศมันและตอนนี้ประเทศของมันเนี่ยกำลังจะล่มสลายทรัมป์มันเลยต้องทำทุกวิถีทางเนี่ย ให้อเมริกาเนี่ยรอดจากวิกฤตปากเหวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแต่การที่แก้ปัญหาอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมายระหว่างประเทศแบบร้ายแรงเลย ทำแต่ละเรื่องแต่ละอย่างเนี่ยแม่งผิดกฎหมายร้ายแรงและตอนนี้อเมริกาเนี่ย <coughs> ไอ้ลูดาบิโอเนี่ย ก็โดนทรัมป์สั่งมาว่าให้ออกจากไอ้สนธิสัญญาอะไรต่างๆออกหมดเลย สนธิสัญญาโลกร้อนสนธิสัญญากับUN อะไรต่างๆเนี่ย26สัญญาเนี่ยอเมริกาออกเกลี้ยงเลยอเมริกาคืออเมริกาไม่อยากจะไปอุดหนุนเงินให้ใครไม่อยากช่วยเหลือใครงั้นอเมริกาจะเอาตัวเองรอดอย่างเดียว และแคนาดาเนี่ยก็อยู่ในสมการที่ว่าอเมริกาอยากจะยึด ทีนี้ ไอ้หลายคนไอ้พรรคส้มบอกว่าโลกเสรีประชาธิปไตยเนี่ยมันจะประกอบด้วยแคนาดาอเมริกาอังกฤษยุโรปฝรั่งเศส วันนี้มันแตกเป็นหลายฝ่ายแล้ว มันแตกเป็นหลายฝ่ายแล้วทุกคนก็ ความหน้าด้านของอเมริกาเนี่ยวันนี้ ก็ที่จะ ไปยึดประเทศเขา จะเห็นว่าอเมริกาไม่ได้เล่นตามกฎตามเกมอะไร ก็วันนี้ผมจะบอกพี่น้องชาวไทยนะ ตุนข้าวสารอาหารแห้งตุนแม่งไว้ก่อน ผมคิดว่าไม่เกินปีหนึ่งอะยังไงแม่งลอกกันแน่ลอกกันแน่หรือถ้าไม่ลอกก็ดีครับ เพราะว่าถ้าลอกกันสงครามครั้งนี้เป็นสงครามที่หนักมาก มันจะไม่เหมือนสงครามครั้งที่สองสงครามครั้งที่สองแค่ใช้ลูกระเบิด ใช้เครื่องบิน ใช้พลทหารไปยึดแต่อันนี้มันจะใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกในการถล่มกันซึ่งอาวุธตัวนี้มันร้ายแรงมาก เราอาจจะได้ไม่ทำคลิปก็ได้